สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆพี่น้องครูบาอาจารย์นะครับ มาชมนะฮะหลวงพ่อเงิน นะครับพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นี้แปลกๆนะครับผม ไม่ทราบนะครับว่ามีการสร้างหรือเปล่านะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหลวงพ่อเงิน นั่งบัวนะครับ พิมพ์นี้ หาพบเจอค่อนข้างยากนะครับ ในท้องตลาดหรือว่าในอะไร หาพบเจอน้อยนะครับ หาดูนะฮะ นั่งกลีบบัวนะครับ นั่งบนกลีบบัวในกลีบบัวนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อพระหลวงพ่อเงินนะครับ วันณะนี่จะออกเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ พระอยู่ในครอบแก้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ อัญเชิญหลวงปู่ท่าน เข้ากรอบและขึ้นคอแขวนอยู่นะครับ องค์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอากรอบออกนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะครับ พี่น้อง ชม เนื้อที่แบบเนื้อนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมจะแกะกรอบพลาสติกออก นะครับ ให้พี่น้องชมให้ ชมเนื้อหานะครับ ครับผม ชมเนื้อหานะครับ เนื้อนี่จะใส วาวเลยนะครับ จะเหลืองครับเหลืองอมเขียวนะครับ นะฮะคือการนั่งนะครับนั่งบน ถ้าเป็นภาษาเราเขาเรียกว่านั่งบัวนะครับ ซึ่งผม ก็ เห็นหลายๆองค์มานะครับ แต่ว่าที่แปลกนะครับ ผมเจอพระในลักษณะ อย่างนี้นะครับ เจอไม่กี่องค์นะครับ เท่าที่เห็นมานะครับ ผมได้พระองค์นี้มาตอนประมาณปี56ตอนนั้นที่ผมมาบวชอยู่ครับ ผมบวช เป็นพระ แล้วก็ได้มาเดินธุดงค์ออกไปแล้วก็ได้มาครับ ได้มาตามแผง ที่ว่าเป็นงานเดินธุดงค์นะครับของงานปารมีศรีปาจีนครับ ปี2ครั้งที่26 27ประมาณนี้นะครับ ที่ไปได้มาจากกบินทร์บุรี พระองค์นี้นะครับ ก็สืบสาวเล่าเรื่องนะครับเล่าประวัติให้ฟัง ตอนนั้นผม ก็นั่งปฏิบัติกรรมฐานอยู่ ครับผมเห็นหลวงพ่อ ลอยมาประมาณสักประมาณตึก10ชั้นนะครับ ลอยมาอีกสักครู่ก็เห็น รูปหล่อหลวงปู่ทวด นั่งบัวเหมือนกันลอยมาเหมือนกัน ไล่กันไปไล่กันมาผมก็ดูอยู่ในจิตที่ผมกำลัง นั่งกรรมฐานอยู่สักแป๊บหนึ่งผมก็เฮ้ยหลวงพ่อมาโปรด ผมก็ดูสักแป๊บหนึ่งก็กลับเข้ามาที่จิต เหมือนเดิม แต่ที่ความเป็นไปได้นะครับอีกประมาณสัก 5-6 วันถัดมานะครับ ออกเดินธุดงค์ครับ แล้วก็ผมไปเจอผมก็เช่ามาเลยครับตอนที่เป็นพระนะครับ ประมาณปี56ก็ หลายปีแล้วครับตอนนี้นะฮะ นี่ครับด้านหลังนะครับผม ชมความงามไปเรื่อยๆนะครับ เนื้อนี่วันนะเนื้อจะออกเหลืองนะครับเหลืองอมเขียวนะครับดูใกล้ๆนะครับพี่น้อง ครับ เสียนนี้จะเป็นรูปบาทคว่ำเลยนะครับ ครับทุกอย่างสวยงาม นะบัว จะเขียวนะครับวันนะทองเหลืองนะครับทองเหลืองจะออกเขียวนะครับเขียวอมเหลืองแล้วก็วาวนะครับผมจะไม่หมองนะครับ นะฮะ เป็นพระองค์หนึ่งที่ผมเก็บมานานแล้วครับผม ได้มาตอนสมัยบวช จนณปัจจุบันนี้ก็ยังเก็บอยู่ครับผมก็ยัง อาราธนาอัญเชิญขึ้นคออยู่นะครับตอนนี้นะครับ ผมไปเจอองค์หนึ่งลักษณะคล้ายๆของสจ.อยู่ที่กบินทร์บุรีนะครับ ก็เท่านั้นแหละครับผมเจออยู่องค์นี้แล้วก็อีกองค์หนึ่งองค์นั้นแหละครับของสจ.ที่จังหวัดกบินอำเภอกบินทร์บุรีปราจีนนะฮะ ก็เหมือนกันนะครับ พระ คือพิมพ์ทรงนี่จะสวยงามนะฮะ สวยงาม นั่งขัด เพชรนะครับนั่งสมาธิไม่ใช่ขัดเพชรนั่งสมาธิ ขวาทับซ้ายแล้วก็มีกลีบบัวนะครับแต่กลีบนี่ก็มี เขาเรียกว่ามีคราบขี้เบ้าแล้วก็มีคราบสนิมครับสนิมของทองเหลืองขึ้นมานะฮะ เรื่อยๆเขียวๆนะครับแต่ องค์เนื้อองค์พระนี่จะเหลืองนะครับเหลืองและอมเขียว นะฮะ ก็แล้วแต่ท่านชอบนะครับผมถ้าชอบ พระแบบผม เก็บสไตล์แบบผมหลวงพ่อเงิน ท่านเมื่อท่านเจอท่านก็เก็บได้นะครับแบบนี้นะครับ เพราะว่า เท่าที่เห็นมา ผมว่ามีไม่กี่องค์ฮะ วาระการสร้างนี้ประมาณ190กว่าองค์หรือเท่าไหร่นั่นแหละถ้าจำไม่ผิดมีคนเล่าผมฟังประมาณนั้น ครับ ถ้าเจอเก็บได้เลยนะครับผม พุทธคุณดีมากครับหลวงพ่อเงินนะฮะ แคล้วคลาด การเงินการงาน ครับ มหาเสน่ห์ และก็คงกระพันชาตรีด้วยนะครับผมพี่น้อง คลิปนี้ล่ำลากันด้วย รูปหล่อหลวงพ่อเงินสวยๆนะครับจากโอ๊คเมืองแก้วนะครับ